คุณพลาดที่สุดในโลก คุณพลาดที่จะทำเงินได้เป็นล้าน เบื่อที่จะจ้างลูกน้อง เบื่อที่จะคุยกับลูกน้องไม่รู้เรื่องไหมทุกคน บ๊อบบี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เคยคุมลูกน้องมาแล้ว หนึ่งร้อย คน โอ้โห บอกเลยว่าปวดหัวมากๆ ตอนนี้ธุรกิจบ๊อบบี้เหลือลูกน้องแค่ ห้า คน แต่ก็ทำยอดขายได้เท่ากับลูกน้องร้อยคนนะคะ สิ่งแรกที่บ๊อบบี้จะบอกนั่นก็คือ คุณต้องมีเครื่องมือที่ชื่อว่า เอ ไอ เจ้าของกิจการที่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ คือคนที่ทำเงินหายไปไม่รู้กี่ล้านน่ะ หมายความว่าคุณพลาดที่สุดในโลก และพลาดอีกอย่างหนึ่งคุณพลาดที่จะทำงานสบายค่ะ คุณพลาดที่จะไม่ปวดหัวค่ะ คุณพลาดที่จะไม่เหนื่อยค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่มี เอ ไอ ที่เป็นมือขวาบ๊อบบี้แนะนำคอร์สปั้น เอ ไอ เป็นมือขวาพาทำแบรนด์คอร์สนี้ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนี่ เอ ไอ ที่เราปั้นมาเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่สร้างที่เขาจะคอยบอกเราว่าทำการตลาดแบบไหนกลุ่มลูกค้าเราเป็นใครแล้วกลุ่มลูกค้าของเรานั่นน่ะเขามีปัญหาอะไรอยู่ ถ้าเรารู้จุดนั้นเราเอาจุดนั้นมาเป็นจุดขายในธุรกิจ คุณจะสร้างยอดเงินร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านมันไม่มีปัญหาเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะมีมือขวาพาทำแบรนด์นะคะบ๊อบบี้แนะนำให้มาเจอกันในคอร์สคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ดูย้อนหลังได้ในคอร์สจะมีพร้อมคำสั่งที่เป็นคำสั่งที่จะพาทุกคนอะปั้นมือขวาแล้วก็ปั้นทำแบรนด์ทั้งหมดเนี่ยคือบ๊อบบี้ทำกับธุรกิจบ๊อบบี้แล้วมันได้ผล แล้วธุรกิจของบ๊อบบี้เติบโตจากเงินมี สามแสน บาทอะทุกคนตอนนี้ขึ้นมาเป็นยอดขายหลักร้อยล้าน แล้วตอนนี้ธุรกิจก็คือเติบโตหลัก ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านมันเป็นเรื่องธรรมดาเลยเพราะบ๊อบบี้ใช้ เอ ไอ เป็นถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับการใช้ เอ ไอ เป็นนะคะ แอดไลน์มาหาบ๊อบบี้ได้ที่ เอส ไอ เค อาร์ ยู บี โอ บี บี วาย แล้วเราไปเจอกันในคอร์สค่ะ